อันนี้เขาเรียกว่าเสานางเรียง อืม เขาบอกว่าถ้าหากว่ามาที่พนมสวายแล้วเนี่ย นับเสานางเรียงเนี่ย ให้ครบ ความรักจะสมหวังครับ
จริงไหม จริงไหม
จริงลองนับหรือยัง
เออ
น้องแพรลองนับหรือยัง
ยัง
<laughs> เพราะว่าสมหวังอยู่แล้ว
เหนื่อยไม่มีอารมณ์นะ
ผมว่าน่าจะประมาณพันต้นอยู่นะฮะ โอ้ มีดอกจำปาพร้อมพี่น้อง เออ สวยดี โอ้ อากาศดีเด้เช้านี่ครับพี่น้อง อยู่วนอุทยานพนมสวายครับ เอาไปเรื่อยๆ เออ ตรงมุมโค้งก็งาม ปึ๊บ ปึ๊บ เดินขึ้นมา โอ้ ไก่ไก่ นับได้ประมาณ โอ้ น่าจะเป็นพันอยู่เนาะน้องแพร มากับนางแบบของกกทนะครับ เราจะยืมไปเป็นนางแบบททท เดินได้กำลังดีครับ
ออกกำลังกายยามเช้า
เนาะเออ ได้กำลังได้กำลังดี โอ้ ถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนนะครับตอนนี้ แต่อากาศที่ วนอุทยานพนมสวายตรงนี้ก็ อากาศเย็นดีนะครับตอนเช้าๆ เนี่ยลองนับดูนะครับ เสานางเรียงว่า มีกี่ต้น ผ่านไปสองนาทีแล้วครับ สองนาทีกว่าๆ เสียงหายใจเราเริ่ม แรงขึ้น
เริ่มหอบ
เริ่มหอบ เออ สวยดีครับ ก็เชิญชวนนะครับ แฟนคลับที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ ลองมาเดินนับ เสานางเรียงนะครับ ว่ามีกี่ต้น แล้วก็ไปเคาะระฆัง หนึ่งพันแปดสิบ ใบ นะครับ ที่ วนอุทยานพนมสวายแห่งนี้นะครับ มาไหว้สถูปหลวงปู่ดูล มาไหว้เก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฟังเสียงผมก็ ไม่ค่อยเต็มที่ <laughs> น้องแพรว่าประมาณกี่ต้นนะ เสาเนี่ยพันได้ไหม
โอ้ เป็นพันได้อยู่เนี่ย
เนาะ
เยอะอยู่เนี่ย
เยอะเลย วันนี้เรามาถ่าย teaser นะครับ เป็นงานวิ่ง พนมสวายอะไรนะประทายสมันรันนิ่ง ผ่านมา สามนาทีกว่าๆครับสี่นาที อ๋อเรามองเห็น จุดหมายเราแล้วครับ เรามองเห็น destination ปกติน้องแพรเดินเร็วขนาดนี้ไหมครับ
ไม่
ตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับมา อ๋อตรงนี้มองเห็น ตรงเศียรพระพุทธรูปด้วยนะครับ อ๋อแปลว่าความสูงระดับความสูงเท่าๆกันนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับสถูปหลวงปู่ดูล อตุโล อ้าวห้านาทีผ่านไป ได้เหงื่อเลยครับตอนนี้ โน่นเลยครับช่างภาพถ่ายละ
หิวเลย
หิวแล้วครับ เนี่ยร้านกาแฟนี่อร่อย ที่มากินตอนวันประชุม นะครับร้านกาแฟสวัสดิการ เนี่ยเราเจอทีมงานแล้วครับ โอ้โห เผื่อเราจะเจอทีมงานครับ โอ้โห นี่ครับถึงละ